สวัสดีครับมื้อนี้เฮากำลัง sound check นะครับมื้อนี้เฮาอยู่เอ่อ วัดบ้าน ฮะ บ้านอ้อมแก้วนะครับ อ้อมแก้วอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้อากาศดีครับบ่หนาวบ่ร้อนเลย ก็สิมีเอาเอาในนิดนึง เขากำลังสิทำการ check sound นะครับ ผม กำลังสิ check sound กันมื้อนี้ ได้ยินข่าวว่ามีมือ mix ใหม่ มา audition ครับ มา ฮะ เอามา audition ดิ เพิ่นมาสมัคร มา audition เอ่อบอสนนท์ก็เลยให้โอกาสนะครับให้โอกาสลองลองลองเช็คเบิ่งว่าสิเป็นจังไดนะครับ เพื่อได้มีโอกาส ไปหน่วยสองหรืออันนี้นะครับ ไปชุดสอง จานเวียนเขาก็ เป็นไงครับบ่ทันได้นอน แล้ว ฮะ
เอาตัวหลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เขียดกี่เอาตัวรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเมื่อคืนจานเบียนแล้วงานจากอ่าอำเภอเมืองนะครับ จานเบียนเขาก็รับจ็อบพิเศษนะครับ ไปเซตไฟที่อ่าโรงเหล้าทำมือนะครับศรีสะเกษใครอยากชมผลงานจานเบนนะครับ แวะไปได้นะครับ ผมจานเบนเขาก็ไปเซตไฟระบบไฟนะครับ เป็นจ็อบพิเศษนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังสิทำการเอ่อรับจ้าง เดี๋ยวหาเวลาว่างให้ตัวเองก่อน
ช่วงนี้ร้อนเงิน
นะครับ ทำงานเหมือนร้อนเงิน ตอนนี้เขาก็กำลังจะ check sound กันนะครับเมื่อนี้ ก็มีแฟนครับ เอฟ ซี เขาอะเต็มพื้นที่แล้วครับ เป็นงานบุญครับ งานวัดนะครับ มื้อนี้มีโชว์ใหม่ครับ มื้อนี้โชว์ใหม่ นะครับ ตอนนี้กำลังซ้อมโชว์ใหม่นะครับ มีโชว์ใหม่ เขากลุ่มปิดได้เลยครับ ในราคาบัตรราคาสามร้อยสามสิบสามบาทสามวันนะครับ หรือเอ่อเหมาเหมานะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม มืออื่นนะครับ อยู่ที่ชัยภูมิเขาดาวด้วยกันนะครับ พบพี่แมนมณีวันนะครับ ผม พบกับพี่แมนมณีวันนะครับ มืออื่นอยู่ชัยภูมิครับ ไปเข้าดาวนำกันครับ เดี๋ยวเข้ามารอเบิ้งนะครับ มือเศร้ามาออดิชั่นนะครับ มือมิกมาออดิชั่นนะครับจะเป็นไผไปติดตามได้ครับ
มือมิกเสียงคนใหม่
ครับมื้อนี้เดี๋ยวมาฟังเบิ่งอุ๋งอิ๋ง mix เสียงกลองนะครับ กำลัง เดี๋ยว
บอสน้อยมามิกเสียง
นั่นนี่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 ค่อย
พอเลขศูนย์เนี่ยพอเลขศูนย์
หยุดเลยมาต้องมา
พอมาบ้านลิงไปเลย เนี่ยมึงเนี่ย
ค่อยๆเอามาไว้เลขศูนย์ดิ เอามาไว้เลขศูนย์
เนี่ยมึงไปคอยลิงพอเลขศูนย์ เกือบดอกดอนน้องมันดิ
เออ เออ
บอกได้อีกแล้วล่ะ เดี๋ยวเรื่องนะ
เออ
ใกล้แล้วใกล้ได้แล้วเอา
เป็นไหน
ไม่เอาได้บ่
ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว บอกว่าตัวนี้ นี่นี่นี่
เริ่มที่ใส่กันเลยแล้วเนี่ย
สีแดง ให้แฮทจ้ะ ให้แฮทจ้ะ
ให้แฮทจ้ะ
ตัวที่สามมันสีแดง เออ นั่น
หนึ่งจ้ะ
ให้กำลังใจมือมีคนใหม่อะไร
หนึ่งจ้า
เอาอีกซักได้มันก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไม่ใช่
สีแดง
มื่อนี้มือมีคนใหม่ค่ะ
บอกก็ได้กินข้าวหวานข้าวหวาน
ได้การอยู่เดียพี่น้อง ตอนนี้ดีใจบ่ขืนหานเนี่ย
เมื่อมีคนใหม่เหมือนกัน เสียงดีเลยพี่น้อง ฟังดูเลย
สีแดงสีแดง สามจ้ะ
สามจ้า
ไปเลย สี่จ้ะ เออสี่จ้ะ
สี่จ้า
บอกจ้ะ
บอกจ้า
บ่ธรรมดาเด้นี่ มีแดดตั้งนานก็ขึ้นไปเช็คเศร้าเองเนี่ยบัดนี้
เบอร์สุดจ้า
เบิร์ดจ้า
โอลีจ้า แก้วโคลี โคลี
โคเลจ้า โอ้ยว่าน้ำเบิดเด้อเดี๋ยวนี้
เขาได้เปิดชุดนี้
นี่ล่ะคนเล่
โอเล่ โอเล่ขึ้นขึ้นร่วมไง ไปมาเลย โอนสีแดงออกไปมาเลย
เออ เออ
เนี่ยเห็นป่ะมันโคเล่แล้วเห็นป่ะ เดี๋ยวน้องเองเสียงครับนี่ครับ ความสามารถจากน้องอิงครับ ฝากไปน้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ
ไปแล้วค่ะ
ร้อยสิบเก้าบาท เมื่อครับในงานปฏิวัติ
นี่ครับเมื่อกี้น้องอุ๋งอิ๋งครับยิงยิงเศร้ากองเองครับเมื่อกี้
ครับคนละยี่สิบห้าแพงครับเข้าดาว วัดราคาร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
มื่อนี้เสียงมื่อนี้เสียงกองไหนกันไหนกับน้องอุ๋งอิ๋งกันนะครับ
เป็นไงสุดยอดป่ะน้องไหม
สุดยอดค่ะ โอ้มือ
เป็นไงพี่ปั๊บ
มือมีคนใหม่อ่ะ
ยิงยอดป่ะ
ตกงานแล้ว เออผมตกงานแล้ว
สร้างว่าอาจารย์เป็นบ่อยู่นี่เนาะ
เออเล่นไฟเนาะ
ยี่เดี๋ยวไปร้องไฟอีกดิ
เดี๋ยวมืออื่นมืออื่นเออมืออื่นเล่นไฟ
เอาอีหลามาลองไฟ
เปลี่ยน
เอาอีหลี
กี่นาทีละ